ทักทายเช้าวันใหม่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋าตอนเย็นนี้นะคะ ฝนตกตกตามฤดู มาดูต้นไม้ใบหญ้า ทักทายเช้าวันใหม่ค่ะ
เอาพอได้ไปถ่ายดอกไม้อยู่หน้าบ้านนี่บ่บ่มา
เช้าไปถ่าย
เออ ก็ไปเก็บนะแต่ถึงดอกม่วงดอกอะไรก็ถ่ายไว้ อืมไปเดี๋ยว ไม่ไปทำงานเดือนละแพ็คสองแพ็ค ซื้อมากินบ้านเนี่ย ยายเห็นบอก จ้าเป็นแบบหัวสั่นแบงค์ใส่ใบใส่ใบใส่เครื่องเครื่องหอมค่ะใส่ครีมมะค่ะ มีเมนูสารพัดสารพัดใส่ถั่วถั่วดักแด้จ้า ก็ หอมหอมน้ำตาลพี่น้อง ถั่ว
สวยเพราะฟิล เตอร์ สวยด้วยแอป ก็จัดว่าเป็นคนสวย
ถูกใจนี่ บ่ มันของเจ้าของนี่มีบ่พ้อแบบนี้ กดถูกใจบ่ได้ พ้อเคยเจอบ่
เดี๋ยวเคยนะมันบอกไป มันกดรัวรัวมันก็บอกไป ตอนก็เบิ่งเลี้ยวนะกดเลี้ยวรัวรัวรัวมันก็บอก
เลี้ยวได้ เลี้ยวเขาบ่โดนล็อกแต่ว่าภาพนิ่งเขาโดนล็อก เจ้าของหยัง
ว่าท่านเลี้ยวเราเบิ่งเลี้ยวเบิ่งดูดูเบิ่งหลายหลาย
อืม
หลาย
อืม
สิบเปิดเลี้ยวกด
มันโดนโดนมาเห็นจักมื้อ
เลี้ยวกัน
ฮะ
มือสองมือ
เดี๋ยว แต่บ่เป็นหยังคอมเมนต์ปกติแม่นบ่
เออว่าเจ้าคอมเมนต์ได้ก็เจ้าบ่ฮู้ได้ว่ากดถูกใจผู้ใดกดแต่การคอมเมนต์มันก็สื่อ
หรือว่าเขารับเพื่อนหลาย
เธอจะทิ้งเราไว้ข้างทางก็ได้นะ แต่เธออย่าทิ้งเราไว้กลางแดด เราร้อน เรากลัวดำ เธอจะทิ้งเราไว้ข้างทางก็ได้นะ แต่เธออย่าทิ้งเราไว้กลางแดด
เส้นโรงบาลไปพ้อข้างข้างที่ว่าการอำเภอแหม อันนี้โซเฟอร์พามา โอ้ สิวสาวขึ้นอีกแล้ว โซเฟอร์พามา ตลาดค่ะ ตื่นเช้ามาหน้าโทรมอยู่ค่ะ จะมาซื้ออีลอกไปฝาก คุณย่าค่ะ พอดีอยู่บ้านติดบุญบั้งไฟบ่มีคนไปเก็บแหมค่ะ พี่น้องก็เลยมาหาเอาอยู่ตลาด <laughs> จักหน่อยนี่บ่อึดแล้วค่ะ อีหลอกกับแกงใส่ไข่มดแดงใส่ไข่อิหยังก็เห็ดเผาะนำพี่น้องแซ่บแซ่บมื้อนั้นแกงคุณยายแกงใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดเผาะใส่แมงจีนูน โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ จิ้งหรีดก็สิเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง โอ้แซ่บแซ่บแซ่บกินอิ่มแล้วบัดนี้โซเฟอร์เพิ่น